ตรวจเจอโควิดตอนกักตัวตกลงใครเป็นคนจ่าย อันนี้ต้องแยกเป็น2กรณี กรณีของคนต่างชาติและก็คนไทย ส่วนของคนต่างชาติตอนนี้ทางรัฐบาลเขาก็บังคับซื้อประกันที่ครอบคลุมโควิดนะสำหรับคนต่างชาตินะคนไทยไม่ต้องซื้อนะฉะนั้นคนต่างชาติเขาจะมีประกันอยู่ก็สามารถติดต่อประกันให้จ่ายให้แทนได้เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลถ้าเกิดว่าปรากฏว่าติดโควิดตอนรักษาตัว ตอนกักตัวนะครับอันนี้คือหมายถึงทั้งส่วนของคนไทยนะทั้งกักตัวฟรีใน state quarantine หรือ จ่ายค่ากักตัวเองใน alternative state quarantine หรือ alternative local quarantine ก็ตามเนี่ยที่สรุปว่าจ่ายเงินเองเนี่ยถ้าติดโควิดล่ะ ตอนกักตัวแล้วคนไทยยังไงก็คือตามสิทธิ์เนี่ยคือคนไทยได้รักษาฟรีนะฉะนั้นเลยบอกว่าไม่ต้องซื้อประกันไงแต่ว่ามันจะมีกรณีจากที่มีเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งเขามาแชร์ว่าเพื่อนของเขาที่กลับมาจากต่างประเทศพร้อมกันปรากฏว่าตรวจโควิดแล้วมีผลเป็นบวกคือตอนเรากักตัวเขาจะมีการตรวจโควิดอยู่ประมาณ2ครั้งใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเป็นบวกก็คือมีเชื้อโควิดอยู่ถ้าเป็นลบก็คือไม่มีเชื้อโควิด ผลปรากฏว่าเขาโดนเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลหมายถึงคนที่ตรวจเจอว่าเป็นบวกคือติดโควิดเนี่ยโดนเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลแต่สุดท้ายก็คือสิ่งที่จะต้องทำก็คือจะต้องโทรไปติดต่อ ตามสิทธิ์ที่เขามีอย่างเช่นถ้าใครมีสิทธิ์ของบัตรทองประกันสุขภาพทั่วหน้าก็คือบัตรทองเนี่ยแหละก็ต้องติดต่อ1330ตามกระทู้นี้แต่ถ้าเกิดใครมีประกันสังคมก็ต้องติดต่อประกันสังคม ถ้าเกิดใครที่มีสิทธิ์ของอะไรราชการก็ของราชการอะไรก็ว่ากันไปตามสิทธิ์ที่เรามี แต่ถ้าเกิดเราไม่มีเลยล่ะทำไง <laughs> ก็ต้องถามเขาแหละอ้าวไหนว่าคนไทยได้รักษาฟรีไม่ใช่เหรอหรืออะไรเงี้ยนะครับขอใช้สิทธิ์พาดพิงนิดนึงกลับจากต่างประเทศถ้าติดโควิดรักษาฟรีไหมนะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอคือถ้าเป็นคนไทยรักษาฟรีเพียงแต่ว่าเขามีขั้นมีตอนของเขานิดนึงไม่ใช่ว่าอ๋อติดก็ส่งไปกักตัวต่อที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเราก็คงต้องมีการติดต่อหรือการทำอะไรสักนิดนึงแหละก็ไม่ได้ง่ายถึงขั้นว่าไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับคนไทย ครับงั้นเดี๋ยวขอเริ่มเลยนะครับก็คือเป็นที่เขามาแชร์เสร็จแล้วก็มีคนที่แสดงความคิดเห็นในโพสต์ของ Facebook ในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งอันนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องๆทุกคนในกลุ่มวันนี้จะมาชี้แจงรายละเอียดที่ได้โพสต์ถามเรื่องค่ารักษาพยาบาลในกรณีของน้องคนหนึ่งที่กลับจากสวิตเซอร์แลนด์พร้อมกันตรวจพบว่ามีผลเป็นบวก ทางโรงแรมได้ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลของรัฐ อ๋อส่งที่โรงพยาบาลของรัฐหรือ เขากักตัวฟรีหรือเปล่าน่าจะใช่เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นจ่ายค่ากักตัวเองเนี่ยถ้าเราดูโบชัวของ ASQ หรือ ALQ เนี่ยเขาจะบอกว่าโคกับโรงพยาบาลอะไรใช่ไหมซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเอกชนทั้งสิ้นก็น่าจะกักตัวฟรีนะ เราพอดีไปดูอีกทีนึงแล้วก็คือจ่ายเองเหรอทำไมส่งไปโรงพยาบาลของรัฐแปลกแฮะไม่รู้ว่าโรงพยาบาลคู่สัญญาของคนนี้คือโรงพยาบาลไหนนะมันตรงปกไหมตรงปกไหม คือมันควรต้องตรงปกนะอย่างสมมุติว่านะตรงปกเขาบอกว่าโรงแรม ASQ อันนี้ได้ร่วมกับโรงพยาบาลชื่อนี่นี่นี่นี้ซึ่งถ้าเอาชื่อไป search ดูใน Google ก็จะพบว่าเป็นเอกชนอะไรเงี้ยทีนี้ถ้าเกิดเราเกิดถูกส่งตัวไปเนี่ยมันก็จะต้องเป็นโรงพยาบาลนั้นนะถ้ากลับกลายเป็นโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยอ้าวมันก็ไม่ตรงปกนะครับก็ต่อเลยคือตามคลิปของคุณออฟบอกว่ารักษาฟรีสำหรับคนไทยทุกคนก็คือคลิปอันนั้นแหละเดี๋ยวลงเอาไว้ใต้วิดีโอแต่ทำไมน้องคนนี้ถึงโดนเรียกเก็บค่ารักษามาคลายข้อข้องใจให้นะคะ ในกรณีที่กลับจากต่างประเทศเข้าสู่สถานกักตัวเองและตรวจเจอโควิด ทางโรงแรมจะนำส่งโรงพยาบาลของรัฐ อ้าว ก็หรือว่าที่บอกว่าโคกับโรงพยาบาลเอกชนคือแค่มาตรวจให้เฉยๆ แล้วพอติดโควิดก็ต้องไปส่งรัฐหรือ อันนี้เราก็ไม่ทันคิดมาก่อนเลยนะรักษาฟรีแต่ว่าไปรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐงั้นหรือนึกว่าจะไปรักษาที่เอกชนตามที่เราได้จ่ายเงินไว้ซะอีกสิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกคือให้โทร 1330 ศูนย์ประกันสุขภาพหรือบัตร30 บาทรักษาทุกโรคนั่นเอง หรืออาจจะลองถามที่โรงพยาบาลนั้นก็ได้ว่าเรามีสิทธิ์อันนี้อันนี้หรือเราไม่มีสิทธิ์อะไรเลยอย่างเงี้ยจะติดต่อที่ไหนไม่งั้นเดี๋ยวต้องจ่ายเองแน่ๆเลย เพราะว่าคนที่เขาเรียกว่าต้นสังกัดน่ะที่เรามีสิทธิ์อยู่จะต้องเป็นคนจ่ายให้เรา นะแต่ตามข่าวที่เขาพูดไปคือถ้าเราไม่มีสิทธิ์อะไรเลยก็คือขั้นสุดท้ายก็คือต้องมีสักคนหนึ่งออกให้เราเพราะว่าตามนโยบายตั้งแต่ต้นที่เราปิดประเทศน่ะก็คือคนไทยได้รักษาฟรีแต่ว่าตรวจไม่ฟรี คือจะตรวจก็ต้องเสียตังค์ถ้าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง ต่อนะครับโทรไปตรวจสอบรักษาสิทธิ์บัตร30 บาทเสร็จแล้วทางศูนย์ประกันสุขภาพจะประสานงานให้กับทางโรงพยาบาลที่เราเข้ารักษาเองจะไม่มีการเรียกเก็บเงินต่างๆจากเราทั้งสิ้นยกเว้นเราแจ้งความประสงค์จะเข้าเอกชนหรือมีประกันนะคะ ตกลงโรงพยาบาลคู่สัญญานี่ที่ว่าเป็นเอกชนนี้ไม่ได้รักษาแต่ว่าแค่มาตรวจให้เฉยๆอย่างนั้นหรือ ครับต่อไปก็ขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นส่วนตัว คือตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไม่ทันคิดมาก่อนนะไม่ทันคิดมาก่อนว่าเรานึกว่าเป็นคู่สัญญากับโรงพยาบาลไหนก็จะต้องได้รักษาที่โรงพยาบาลนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าในนี้คือเรามีการถาม เจ้าของโพสต์ไปคืออันนี้คือกรณีคนที่ได้กักตัวฟรีใช่ไหมคะ แล้วคนที่จ่ายค่ากักตัวเองที่รวมค่าโรงพยาบาลไปแล้วไม่รู้ยังไงนะคะ แล้วเขาก็มาตอบว่าไม่ค่ะทุกกรณีเลยหมายถึงทุกกรณีที่ส่งไปที่โรงพยาบาลรัฐอย่างนั้นหรือน้องที่มีผลเป็นบวกเขาจ่ายค่ากักตัวเองไม่ใช่กักตัวของรัฐเหรอ แปลว่าไม่ว่ากรณีไหนก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลของรัฐหรือ แสดงว่าค่าใช้จ่ายตรงนั้นน่ะค่าโรงแรม ASQ ที่อ๊อฟเคยบอกอ่ะที่อ๊อฟบอกว่าเขาต้องหันให้โรงพยาบาลประมาณสัก 30% ของเงินที่เราจ่ายให้เขาเนี่ยแสดงว่าค่าพวกนั้นก็คือแค่ค่าตรวจกับค่าที่ว่ามีพยาบาลหรือมีคุณหมอมาทักทายค่านั่งเฝ้าแล้วก็ค่าตรวจของโรงพยาบาลแค่นั้นหรือ <laughs> อันนี้นะครับที่ยืนยันตามที่อ๊อฟบอก โรงแรม ASQ นี้ค่าห้องรวมแล้ว 35,000 เนี่ย เป็นค่า Hospital ASQ Service ถึง 12,000 บาท คือ 1 ใน 3 ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นค่าที่จะต้องหักให้โรงพยาบาล ก็แสดงว่า 15 คืนเนี่ย โรงแรมเขาได้จริงๆแค่คืนหนึ่งประมาณ 1,500 ใช่ไหม15 คืนก็ 23,000 กว่าบาทก็ ถูกต้อง ซึ่งเขาจะต้องมีอาหารให้เรา 3 มื้ออีกต่างหาก แล้วก็มีบริการอะไรที่มากกว่าช่วงเวลาปกติ ฉะนั้นคงจะได้แค่กำไรนิดหน่อยหรือได้แค่เท่าทุนกันไป แต่ว่าจ่ายให้โรงพยาบาลถึง 12,000 แล้วถ้าเกิดว่า 12,000 นี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับการรักษาอีกต่างหากเนี่ย คือการตรวจโควิด 2 รอบเนี่ยเคยได้ยินว่าโรงพยาบาลเอกชนก็คือค่าตรวจโควิดประมาณ 5-6,000 หมายถึงว่าคือคิดในราคาปกติเลยหรือ กับค่าคนมานั่งเฝ้าแค่นั้นหรือ เนี่ยครับซูมเข้ามานะ ค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลก็คงจะมีเนี่ยตรวจโควิดแบบ real time RT-PCR 2 ครั้ง แล้วก็รถพยาบาล Ambulance Service 24 ชั่วโมง แล้วก็ Nurse Standby 24 ชั่วโมง คือนางพยาบาลมานั่งเฝ้าผลัดเวรกันมาเฝ้า 24 ชั่วโมงนี่คือค่าใช้จ่ายของนางพยาบาล ส่วนรถพยาบาลนี่คงแทบจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ คงจะมีน้อยมาก แล้วก็ Doctor Consulting Video Call ตอนกักตัวก็คือค่าคุยวิดีโอคอลกับคุณหมอถ้ามีอาการ นี่คือทั้งหมดแล้วก็คือรวมกันคือ 12,000 บาทที่จ่ายให้กับโรงพยาบาล หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ คืออันนี้คือรวมแค่เฉพาะค่าใช้จ่ายพวกนี้ ส่วนการรักษานั้นถ้าติดโควิด ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐบาลทุกกรณีตามที่เพื่อนคนนี้เขาบอก คอมเมนต์ต่อมา จากยอดเกือบ 30,000 ที่ทางโรงพยาบาลวงเล็บรัฐบาลแจ้งมา ณ ปัจจุบันยังอยู่ 30 บาทค่ะ คือหมายความว่าจาก 30,000 เราจะจ่ายจริงแค่ 30 บาทตามชื่อของแคมเปญนี้นะครับ แคมเปญ 30 บาทรักษาทุกโรค ฉะนั้นคือเราไม่ต้องเสีย ถ้าเกิดเราได้ติดต่อหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ ไม่ต้องตกใจ แต่แค่ว่างง นึกว่า เขา contact กับโรงพยาบาลเอกชนอันไหน สุดท้ายเราจะได้ไปนอนเอกชนซะอีกจริงๆ ก็คือนอนรัฐบาลทุกกรณี ตามที่เพื่อนคนนี้เขาบอกมา ต้องแจ้ง 1330 หลังจากที่รู้ผลเป็นบวก แต่จริงๆแล้วคือก็ไม่รู้นะว่าทุกคนหรือเปล่า คือหรือว่าน้องคนนี้ที่ติดโควิดเขามีสิทธิ์ของบัตรทองอยู่เลยต้องแจ้ง 1330 แต่ถ้าเรามีสิทธิ์ของอื่นๆ เราต้องแจ้งอื่นๆหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเกิดใครจะหวังกับประกัน สมมติใครที่ซื้อประกันเชงเก้นไป เพื่อที่จะเดินทางไปต่างประเทศแล้วหวังตอนขากลับมาหวังว่าจะได้ใช้ประกันนั้น เผื่อว่าจะป้องกันโควิดคือจ่ายเคลมโควิดได้ด้วยเนี่ยหนึ่งก็คือจะต้องมีวันประกันเผื่อนะแสดงว่าต้องซื้อไปเผื่ออีกใช่ไหมแล้วสองคือส่วนใหญ่เท่าที่ดูมาจะครอบคลุมแค่7วันแรกเท่านั้นเองก็คือการตรวจโควิดเขาจะตรวจวันที่5กับวันที่12ก็หมายว่าวันที่5ของการกักตัวถ้าติดโอเคยังอยู่วงเล็บวันประกันก็ต้องเหลือเผื่อช่วงนี้ไว้ด้วยนะ มีคนถามต่อแล้วถ้าเกิดเป็นกรณีต่างชาติสามารถทำเรื่องเบิกจากประกันที่ทำไว้ก่อนเดินทางมาได้ไหมคะเขาตอบว่าต่างชาติเขามีประกันคุ้มครองอยู่แล้วค่ะใช้ประกันได้เลย ก็คนที่มาโพสต์เขาบอกว่าตอนนี้พี่ก็โล่งอกแทนน้องคงหมายถึงคนที่ติดโควิดนะเนาะเผื่อตัวเองด้วยรอผลรอบ2พรุ่งนี้ค่ะ <laughs> คือแสดงว่าตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในการกักตัวอยู่ไงแล้วเขาก็รู้ข่าวตรงนี้ก็เลยมาโพสต์เลยครับเป็นคนดีมากก็ต้อง confirm ก่อนนะครับถึงตรวจว่าเจอโควิดเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีอาการนะคนส่วนใหญ่เนี่ย 99% ก็ว่าได้เนี่ยไม่มีอาการนะก็แค่ว่ามีเชื้ออยู่ในตัวแล้วก็อาจจะไปแพร่ให้คนอื่นได้เท่านั้นเองอาจจะเฉยๆนะแต่จริงๆแล้วถ้าย้ำนะว่าเกิดกักตัวไปแล้วถึง14เนี่ยนะซึ่งจริงๆตามหลักการตามข่าวจริงๆเนี่ยแค่8ก็โอเคแล้วเนี่ย แต่เราเผื่อ14ไว้เนี่ยคือผ่านจากกักตัวไปแล้วก็เรียกได้ว่าเหลือแต่ซากเชื้อแล้วก็คือการแพร่เชื้อเนี่ยยากมากๆแล้ว ตามหน้าจอนี้นะครับ เพื่อนคนที่โพสต์หัวข้อนี้เขาก็ไปค้นมาให้อีกนะครับ สรุปว่าทุกคนนะครับถึงแม้จะไม่ได้มีสังกัดไหนเลยเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ตามข้อความนี้นะก็คือสรุปว่าทุกคนเลยไม่มีเรื่องของประกันหรือเรื่องของสังกัดใดๆที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เลยก็ใช้สิทธิ์บัตรทองได้ตามข้อความนี้บอกว่าประชาชนไทยทุกคนมีสิทธิ์ใช้บัตรทองค่ะ เพียงแค่มีบัตรประชาชนที่มีเลขประจำตัว13หลักคือเรียกได้ว่าเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของคนไทยก็สามารถขึ้นทะเบียนสิทธิ์บัตรทองได้ไม่เว้นแม้แต่เด็กที่ยังไม่มีบัตรประชาชนก็สามารถใช้ใบสูติบัตรขึ้นทะเบียนได้ มีเงื่อนไขแค่ว่าคุณจะต้องไม่ได้อยู่ในสังกัดไหนก่อน <laughs> คือเป็นผู้ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสุขภาพอย่างเช่นประกันสังคมข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจก็คือถ้าอยู่ในสังกัดของอื่นๆอยู่แล้วก็ไปที่สังกัดนั้นไม่เกี่ยวกับบัตรทองแต่ถ้าเกิดใครไม่มีสังกัดอะไรเลยก็คือใช้สิทธิ์ของบัตรทองได้และไม่ได้รับสวัสดิการการรักษาพยาบาลอื่นใดจากรัฐเท่านั้นเอง อย่างกรณีของเด็กหากมีสวัสดิการจากพ่อแม่ที่เป็นราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจอยู่แล้วก็จะไม่ได้รับสิทธิ์บัตรทองก็คือไปใช้สิทธิ์ของอันนั้นอะของประกันสังคมหรือสวัสดิการราชการแทน แล้วก็อันสุดท้ายนะครับถ้ามีประกันสังคมล่ะคะน่าจะฟรีเหมือนกันเนาะถ้าเรามีประกันสังคมก็กลายเป็นว่าไปติดต่อประกันสังคมแทนนะครับแทนที่จะเป็นบัตรทองนะบัตรทองสำหรับคนที่เขาไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเลยไม่มีสิทธิ์ราชการไม่มีสิทธิ์ประกันสังคมอะไรเลยก็ติดต่อบัตรทองถ้าเกิดมีสิทธิ์อะไรก็ติดต่ออันนั้นแทนก็มีคนตอบน่าจะตามสิทธิ์ของแต่ละคนค่ะใครมีสิทธิ์อะไรก็ใช้อันนั้นนี่ก็มีประกันสังคมเหมือนกัน ครับก็มีประกันสังคมก็ติดต่อประกันสังคมแทนถ้าติดโควิดตอนกักตัว ก็มีคนมา confirm ใช้สิทธิ์ประกันสังคมค่ะ น่าจะดีกว่าของรัฐไหมคะลองถามดูห้องอื่นอาจจะดีไหมคะประมาณนี้ ก็สรุปนะครับว่าตอนที่กักตัวถ้าตรวจเจอโควิดตามที่เขาบอกอันนี้คือไม่ว่าจะจ่ายค่ากักตัวเองหรือกักตัวฟรีจะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลของรัฐ เสร็จแล้วก็จะมีการเรียกเก็บค่ารักษาเพียงแต่ว่าเราสามารถติดต่อถ้ามีสังกัดอย่างเช่นประกันสังคมหรือราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็ติดต่ออันนั้นแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยก็ติดต่อบัตรทองคือ1330ให้เขาจ่ายให้แทนนะครับ ครับเพราะว่ายังไง confirm นะเป็นประกาศของทางราชการตั้งแต่ตอนเราล็อกดาวน์ครั้งแรกแล้วว่าคนไทยทุกคนจะได้รักษาฟรี เฉพาะคนไทยนะครับไม่เกี่ยวกับต่างชาติเพราะต่างชาติเขาต้องซื้อประกันมาต่างชาติถ้าติดโควิดตอนที่กักตัวในไทยจะต้องให้ประกันเป็นคนจ่ายที่เขาซื้อมาแต่คนไทยก็คือตามสิทธิ์ถ้าไม่มีสิทธิ์อะไรเลยก็บัตรทองนะครับครับก็เพื่อนๆที่มีประสบการณ์หรืออยากแชร์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอของเรานะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ